สิบห้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เจษฎาพงศ์ chanel เรามา ทำบุญกันนะครับ
ตรงกับวันพฤหัส เดือนแปดเหนือขึ้นสี่ค่ำ ในวันนี้ถือว่าเป็นวันพญาวันหรือวันเถลิงศกตามปฏิทิน ปีใหม่ล้านนา ถ้าไปอ่าน ปฏิทินปีใหม่จริงๆแล้วก็ แล้วก็เลื่อนไปวันหนึ่งเนาะถ้าไปอ่านตามปฏิทินปกติล้านนาเนี่ย สังขารจะล่อง วันที่ สิบสี่ สิบห้าเป็นวันเน่าหรือวันเน่าสิบหกเป็นวันพญาวัน ถ้าเอาตาม ปฏิทินพื้นเมืองเรา แต่การ ทำบุญ
คนเยอะมากครับวันนี้นะครับ
ใน ทุกๆที่ ก็ถือว่าวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยเป็นวันมหาสงกรานต์ เป็นวันมหาสงกรานต์ ก็คือ ปีหนึ่งก็จะมีโอกาส สามวันแต่ถ้าทางภาคกลาง เพิ่นก็จะทำบุญ ในช่วงระยะสามวันก็คือสิบสาม สิบสี่แล้วก็ สิบห้าถือว่าเป็นสิ้นสุดจากวันที่สิบห้าเมษายน แต่บ้านเราก็ต่อไปเป็นมีมีวัน ปากปี ปากเดือนนะบ้านเราก็เพิ่มเพิ่มขึ้นไป แต่ ตอนนี้ยุคนี้สมัยนี้ก็จะยึดเอาวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเป็นหลัก เพราะว่ายึดเอาตามทางราชการเป็นหลัก แต่ในส่วนจารีตฮีตฮอยประเพณีบ้านเราก็คือทำเหมือนเดิม ก็คือ วัน ปากปี